สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ท่าเรือ
ะ เกาะพีพีทัวร์ and อ่าวนางกระบี่ค่ะ
วันนี้เราก็จะไปล่องเรือกันตีกอ
ก็
ชื่อโปรแกรมว่าอะไรคะน้องอินเตอร์
Four Island and Hong Island ค่ะ
โอ้โห
มีเกาะอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ไปกัน
และตอนนี้นะคะเราอยู่บนเรือที่ชื่อว่า
โลมาใจดีสามค่ะ
เออ
น้องมีนาบนเรือมีอะไรด้วยนะ
เสื้อชูชิ
เอ
เออ
อ
เสื้ออะไรนะ
เสื้อชูชิ
เสื้อซูชินี่เขาไว้ทำอะไรเหรอมีนา
โอ้โห เอาไว้กินได้หรือเปล่า
กินไม่ได้
อ้าวเห็นบอกว่าเสื้อชูชิ
แล้วไว้ทำอะไรอ่ะ
เสื้อชูชี
เขาไว้ทำอะไรอ่ะมีนา
เขาเขาเอาไว้ไว้ใส่เวเวลาใช้งาน
เอาไว้ใช้แล้วใช้
อ๋อใช้
อ๋อ
งานตอน
งานอะไร
ใช้ยังไงใช้ยังไง
ไหน
เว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 ลาเราจะเล่นน้ำเราต้องใส่เสื้อชูชี
มี
อ่
เผื่อที่เผื่อเผื่อ
ถ้า
า
ที่จะจะจมลงไป
จม อ๋อ
เออ
ครับก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นะก็ต้อนรับสู่ท่าเรือของบริษัทเกาะพีพีครับผมนะซึ่งในส่วนของบริษัทเกาะพีพีทัวร์เนี่ยก็เป็นบริษัทที่ให้บริการทางด้านทริปทางทะเลนะครับแล้วก็ในส่วนของทางบนฝั่งหรือบนบกนะเราก็จะมีบริการด้วยนะครับซึ่งจะเป็นแบบ one stop service ซึ่งจุดเดียวครบทุกอย่างณจุดนี้นะครับซึ่งในส่วนของโปรแกรมหลักๆนะครับที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่กระบี่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หลักๆจะเน้นทางทะเลเนาะ
ค่ะ
นะครับซึ่งโปรแกรมไฮไลท์จะเป็นโปรแกรมเกาะพีพี นะครับมีเกาะพีพีมีโปรแกรมสี่เกาะทะเลแหวกแล้วก็มีโปรแกรมเกาะห้องนั่นคือในส่วนของโปรแกรมทางทะเล
อ๋อ
นะครับแล้วก็ในส่วนของโปรแกรมเกาะพีพีเนี่ยนะฮะประกอบด้วยเกาะอะไรบ้าง นะครับ ซึ่งปัจจุบันหลักๆก็คือมีสามเกาะด้วยกันนะครับก็คือเกาะ พีพีดอนเกาะพีพีเลแล้วก็เกาะไม้ไผ่ นะครับซึ่งจุดไฮไลท์ก็คืออ่าวมาหยา นะ
อ๋อ
อ่าวมาหยานะซึ่งที่นักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวแล้วก็คือนักท่องเที่ยวรู้จักเกาะพีพีด้วยอ่าวมาหยาจากภาพยนตร์เรื่อง The Beach นะซึ่งมีนักแสดงตอนนั้นก็คือเลโอนาร์โด ดิคาปิโอนะก็เกือบเกือบสักยี่สิบปีมาแล้วนะแต่ความโด่งดังของอ่าวมาหยาเนี่ยก็ยังคง ดังจนมาถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็โปรแกรมเกาะพีพีเนี่ยก็จะเป็นโปรแกรมไฮไลท์ของการดำน้ำดูปะการังด้วย นะครับซึ่งใครที่ชอบดำน้ำหาดสวยๆคือทุกอย่างเนี่ยสามารถรวมได้ตรงเกาะพีพีทริปเดียวเลยนะเดินเล่นถ่ายรูปได้สวยมากนะครับชายหาดสวยขาวละเอียดอ่าวบิเละ นะครับถ่ายรูปสวยมากเป็นโบราณซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นที่นิยมมากไม่ว่าเราเราจะดูตามเพจตามเฟซตามอะไรท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยจะมีไฮไลท์ของอ่าวบิเละซึ่งเรือจะล่องเข้าไปในในลากูนซึ่งสีน้ำตัดกับภูเขาสวยมากนะครับแล้วก็ดำน้ำดูปะการังนะแล้วก็เป็นโปรแกรมเต็มวันในส่วนของโปรแกรมพีพี
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่เกาะผักเบี้ย จริงๆแล้วเกาะนี้มีชื่อเกาะว่าปักเบียแต่ว่าพอนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมากๆซึ่งเขาก็เลยพูดเพี้ยนออกผักเบี้ยพ้นนะทุกคนอ่า ที่นี่ก็คืออ่าวเกาะกานะทุกคน
เอาเกาะกา
โอ้โห
เป็นจุดที่ว่าให้นักท่องเที่ยวเนี่ย
ให้ ลงไปดูปลา
ใช่ค่ะว่ายน้ำดูปลา
ปะการัง
ใช่ มันมันมีมันมีหอยแม่มันมีปลา มันมีเยอะเลย
อ๋อ
แล้วก็มันมีมันมีปลาหมู มันมีปลาอะไรมีปลา
ปลาหมูอะไรเหรอ
หมออะไรแล้วปลาหมู
มีมีปลาหมดเลย
มีปลาอะไรบ้างอ่ะมีปลาอะไรบ้าง
อ่าแล้วก็ปลอดภัยนะ
และนี่นะคะทุกคนตอนข้าวเที่ยงของพวกเรานะคะเขามีบริการให้ฟรีเลยดูดี ข้าวกล่องเขาน่ารักมากเลยค่ะ นี่ค่ะกล่อง
ให้กองมาด้วย
เขา ใช่น่ารักมากคือเขาทำได้ดีมากมีฝาเก็บความร้อน
แล้วก็ บริการดีด้วย
บริการดีมากเลยน่ากิน
ไข่เจียวทรงเครื่องนี่อร่อยมากนะ
อุ้ยไข่เจียวทรงเครื่อง แล้ววันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการทัวร์เกาะทั้งสี่เกาะใช่ไหมคะพี่ออมสิน
ใช่ ใช่แล้วก็เกาะอะไรน้องมีนา
ชื่อ เกาะว่าชื่อเกาะว่าเกาะห้องนั่นเ
อ่า
ค่ะ
อง
นะคะแล้วดูจากสภาพพวกเราก็โอ้ไปเล่นน้ำทะเลกันมาอย่าง
ใช
ใช่
่
สดชื่นนะก็บ
ค่ะ
ใช่
อกเลยว่าบริการดีเยี่ยมเพราะมีกับข้าวให้ตอนเที่ยงด้วยนะคะแล้วก็
เยี่ยม เยี่ยมมาก
มีผลไม
มีผลไม้ให้ต
เลย
้
อนกอง่ว่า
ใช
ใช
แล้วบอกเลยว่าแตงโมเนี่ยหวานมาก
่ หวานมาก
ใช่เราเราแล้ว
แล้วก็สดแล้วก็สับปะรดอร่อยและที่สำคัญนะก็คือแบบปอกมาให้เราเรียบร้อยหั่นแบบ
สับปะรดอร่อยมาก ใช่ค่ะน่ารักมากเลยบริการ
สวยมากแล้วก็มีรูปด้วยนะคะทุกคน
ใช่เราเรา
แล้วก็วันนี้ก็ต้อง อะไร
แล้วก็น้ำนะ
ขอขอบคุณหอจก
แล้วก็เล่นเล่นน้ำนะคะ สนุกมาก
อ่าแล้วก็บอกเลยว่าน้องมีนาก็ยังเป็นเด็กแต่ว่าบริการดีมากเลยนะคะเพราะว่าพี่พนักงานก็ใส่เสื้อชูชีให้น้องตลอด
ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วก็วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณ
คุณหอจกศรีสวัสดิ์ทราเวลแอนด์ทัวร์
หจกศรีสวัสดิ์ทราเวลแอนด์ทัวร์ของเกาะพีพีทัวร์ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่วันนี้ให้พวกเรามาทัวร์กับโปรแกรมสี่เกาะและเกาะห้องนะคะ
ใช
ใช่
่
อ่าแล้วก็บริการบอกเลยว่าประทับใจทุกวัยตลอดทางการเดินทางแน่นอนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย